ที่อีกคดีหนึ่งนะครับศาลอาญาได้พิพากษาจำคุก สอง ปี หก เดือนจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ ไชยศรีษะหมิ่นสถาบันเบื้องสูงโดยไม่รอลงอาญาครับ ศาลอาญาอ่านคำพิพากษาในคดีที่อัยการเป็นโจทยื่นฟ้องจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ ไชยศรีษะอดีตสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทยจำเลยฐานหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากกรณีเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับได้กล่าวปราศัยบนเวทีกิจกรรมทางการเมืองมีเนื้อหาหมิ่นสถาบันเบื้องสูงซึ่งก่อนหน้านี้ศาลได้ตรวจพยานหลักฐานในคดีแต่จำเลยให้การปฏิเสธต่อมาได้ยื่นคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรขอกลับคำให้การโดยขอรับสารภาพนะครับไม่ขอต่อสู้คดีเพราะสำนึกในความผิดที่ได้กระทำลงไปศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยมีความผิดตามฟ้องพิพากษาจำคุก ห้า ปีแต่ว่ารับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุก สอง ปี หก เดือนทั้งนี้ศาลได้พิเคราะห์พฤติการแห่งคดีและรายงานการสืบเสาะเห็นว่าข้อความที่ปราศัยเป็นเรื่องร้ายแรงจำเลยเป็นสสถึงสองสมัยย่อมต้องรู้ผิดชอบมีวิจารณญาณมากกว่าคนทั่วไปอีกทั้งจำเลยมีประวัติกระทำผิดมาแล้วแต่กลับมาทำผิดทำผิดอีกในเรื่องที่ร้ายแรงขึ้นกว่าเดิมจึงไม่มีเหตุให้รอลงการลงโทษนะครับหลังจากที่ฟังคำพิพากษาจำเลยไม่ติดใจที่จะอุทธรณ์ครับเจ้าหน้าที่จึงได้ส่งตัวเข้าเรือนจำทันที